สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หนุ่มกรรชัยพูดน่าคิด ปมดราม่าบอล ลูกสาวน้าค่อม จากกระแสข่าวดราม่าชาวเน็ตสงสัยถึงความสัมพันธ์ของบอลเชิญยิ้ม ตลกชื่อดังและครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่น หลังจากการสูญเสียตลกดังไปอย่างไม่มีวันกลับเพราะโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโดยเฉพาะไอซ์ณภัสรินลูกสาวที่ล่าสุด ลือกันว่ากด unfollow Instagram ของบอลไปแล้ว ส่วนฝั่งบอลก็ตอบเรื่องนี้แบบคลุมเครือว่าตนยังรักครอบครัวนี้อย่างนี้เสมอ แต่อีกฝั่งตนก็ไม่รู้จริงๆ โดยล่าสุดพิธีกรคนดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเปิดใจถึงกระแสเรื่องนี้ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ระบุว่า ในมุมมองส่วนตัวผมนะ คือผมว่าทางครอบครัวของไอซ์กับแบงค์น่ะเขาคงมีเหตุผลของเขา ซึ่งเป็นอะไรที่เรา จะไม่อยากออกมาพูด หรือไม่อยากออกมาตอบโต้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมี อะไรในใจบางอย่าง ซึ่งอันนี้มันเรื่องภายใน ส่วนในมุมของบอลจะพูดยังไงก็เป็นมุมบอล แต่ในมุมทางฝั่งไอซ์กับแบงค์ผมเชื่อว่าเขามีความรู้สึกมีสิ่งที่เขาค้างคาใจหรืออะไรต่างๆนานา แต่คงยังไม่อยากพูด คงจะปล่อยให้มันหายไปกับกาลเวลาหรือเปล่า โดยมดดำเผยเพิ่มเติมว่า แต่บอลเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะ เขาก็แค่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าไอซ์ unfollow เขาแต่ก็ถามว่าได้คุยกันไหม เขาก็ยังไม่ได้คุย มีแค่ส่งไลน์ไปหาเมียนะคอมว่ากินข้าวหรือยังครับ อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้พูดถึง ดินเลอร์อะไรขนาดนั้น ทางด้านหนุ่มกรรชัยปิดท้ายว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละ มีเหตุผลของเขาในครอบครัวน้าค่อมนะ ครอบครัวของไอซ์ ครับหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ